พี่น้องประชาชนและเพื่อนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวร่วมกันของหัวหน้าพรรคจัดตั้งรัฐบาลทั้ง 8 พรรคนะครับ โดยมีข้อสรุปของการประชุมดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นที่ 1 ครับ หัวหน้าพรรคทั้ง พร้อมไหมครับ หัวหน้าพรรคทั้ง 8 พรรคนะครับ ได้ ร่วมกันมีมติครับในการจัดตั้งคณะกรรมการประสานงานในช่วง เปลี่ยนผ่านนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย บุคลากรดังต่อไปนี้ครับ ประธานคณะกรรมการการประสานงานในช่วงเปลี่ยนผ่าน พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ จากพรรคก้าวตัวแทนจากพรรคก้าวไกลครับ คุณสิริกัญญาตันสกุล จากพรรคเพื่อไทยครับ ดร.เผ่าภูมิโรจนสกุล จากพรรคประชาชาติครับ ท่านพลตำรวจเอกทวีสอดส่อง จากพรรคไทยสร้างไทยครับ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ จากพรรคเสรีรวมไทยครับ คุณวิรัตวรศิริน จากพรรคเป็นธรรมครับ คุณกนวีสืบแสง จากพรรคเพื่อไทยรวมพลัง คุณวสวัตติ์พวงพรศรี และจากพรรคพลังสังคมใหม่ คุณชวลิตขจรพงศ์กีรติ ซึ่งคณะกรรมการประสานงานในช่วงเปลี่ยนผ่านจะประชุมครั้งต่อไปนะครับ ในการกำหนดวาระการประชุมวันอังคารที่ 6 มิถุนาคมที่พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ในขณะเดียวกันครับ เมื่อมีการตั้งคณะกรรมการประสานงานในช่วงเปลี่ยนผ่าน ก็ตั้งคณะทำงานเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด 7 คณะด้วยกันครับ เพื่อที่จะตอบสนองกับปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในช่วงนี้นะครับ ทั้ง 7 คณะทำงานมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ คณะทำงานที่ 1 คณะทำงานเกี่ยวกับ ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำมันดีเซล และพลังงาน คณะทำงานที่ 2 ครับ ภัยแล้งเอลนิโญที่ 3 ครับ ปัญหา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คณะทำงานที่ 4 ครับ เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันที่ 5 ครับ เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมและ PM 2.5 อันต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจปากท้องและ SME คณะทำงานสุดท้ายคือเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ ซึ่งคณะทำงานก็จะประกอบไปด้วยตัวแทนของแต่ละพรรคในประเด็นนั้นๆ และจะมีการประชุมต่อเนื่องเพื่อแจ้งความคืบหน้าต่อคณะกรรมการประสานงานต่อไป คณะทำงานต่างๆ จะนำไปสู่การหาทางออกร่วมกันของทุกพรรคในการแก้ไขปัญหาของประเทศในประเด็นต่างๆ เพื่อที่จะกลั่นกรองออกมาเป็นนโยบายร่วมกันในการแถลงต่อรัฐสภา และนำไปปฏิบัติในฐานะฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป ต้องขอยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ว่าการทำงานของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดี และเราจะสามัคคีกันเพื่อที่จะ ตั้งการทำงานนะครับในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยการจัดสรรตำแหน่งในฝ่ายบริหารจะเกิดขึ้นภายหลังจากการทำงานร่วมกัน โดยยึดวาระของการทำงานเพื่อประชาชนเป็นตัวตั้ง ส่วน ตำแหน่งประธานสภา พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจะพิจารณาร่วมกัน โดยเรายืนยันครับว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล พวกเราวันนี้พูดคุยครับในจุดประสงค์เดียวกันว่าสิ่งที่สำคัญคือการเตรียมพร้อมในการที่บริหารราชการแผ่นดินเพื่อพี่น้องประชาชน ซึ่งในขณะนี้ คณะกรรมการเลือกตั้งก็ได้มีการประกาศผลคะแนนเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้ว เหลือเพียงการรับรองสสอย่างเป็นทางการ เพื่อสามารถเปิดประชุมสภาได้ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนต่างก็หวังว่ากกต.จะใช้เวลาไม่นานในการรับรองสส ซึ่งจะทำให้ ความสามารถในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นั้นเกิดขึ้นได้โดยเร็ว เพื่อให้พวกเราเข้าไปบริหารผลักดันวาระต่างๆ เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไป